สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับ อยู่กับ Gate Peaker เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราตีบอสดอกไม้ไฟนะ ดอกไม้ไฟนะครับ โอเคครับ บอสตัวนี้ ทางที่ดีอะเอาบาบาร่ามาด้วยครับ จีนี่มันอะจีลูกแก้วอะ จิ้มพื้นครับ หลบ ตีลูกแก้วให้แตกแต่มันจะมอบลงมาครับ แล้วเราก็ใช้ตัวอะไรตีก็ได้ตรงเนี้ย ตีลูกตามนะ มีฟิตใช้ฟิตตี แต่อย่าธาตุไฟนะมัน immortal นะเมื่อกี้ผมไปกดผิด เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆตีหัว ตีหัวไปหัวไปหัวไป มีอะไรใส่ไปให้หมดครับตอนช่วงมันล้มอะแล้วมันจะหมุนครับอุ้ยให้เราออกมาก่อนนะพอมันฟื้นแล้วอะ อันนี้มันจะจิ้มครับ ลูกแก้วมันอยู่ที่หัวแล้วนะครับเห็นไหมข้างบนแดงๆอะ บนหัวมันอะให้เอาบาบาร่ายิงนะครับตอนมันก้มหัวลงมา เนี่ย อุ้ยชาร์จลงไม่ทัน แตกครับพอแตกปุ๊บ แล้วก็ตัวไหนตีก็ได้ ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายฮะ แต่ถ้าเราไม่ตายใน2ชุดอะ มันจะชาร์จไฟนะครับระเบิดพื้นอะ แล้วลูกแก้วมันจะยังไม่มียังไม่โผล่นะครับเนี่ยลูกแก้วยังไม่โผล่อุ้ย หลังจาก ผมก็ลืมบอกไปหลังจากที่มัน ล้มเสร็จอะ มันจะหมุนก่อนรอบนึงนะนี่เนี่ยมันชาร์จไฟแล้ว แรงนะฮะโดนนะจริง ถ้าเจอวงปุ๊บให้สไลด์เลยครับอุ้ยไม่ทัน เนี่ยถ้าเจอวงให้สไลด์ไปเลยนะ พูดไปเล่นไปไม่ทัน <laughs> จิ้มพื้นครับ สไลด์หลบนะลูกแก้วโผล่มาแล้วครับแล้วก็ยิงลูกแก้วเหมือนเดิมครับ แต่ว่าพวกนี้มันจะมีจุดอ่อนอย่างเงี้ย ไปไม่ทันได้หลบ อุ้ยอันผิดทาง ลูกมอนไฟนะครับ อย่างที่แตกก่อนก็ได้แล้วค่อยหลบนะครับ วิ่งลงมา มันตามนะฮะ
岩の重さは安心できます。
เฮ้ยผมตีเบามาก ไม่ได้อัพอะไรเลย งั้นก็ตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตายนะมัน จะอยู่ยงคงกระพันไปได้ยังไงใช่ไหม ทีนี้หมุนเห็นไหม พอเราจะตายปุ๊บมันจะหมุน แล้วก็จะเสกลูกแก้วขึ้นที่ลูกตาเนี่ย
元気出してよ。
นี่เราวิ่งไปอีกฮะ รอบสองรอบสาม แตกอีกแล้วเห็นไหม แตกปุ๊บเราก็หวดเลย มีตัว damage ก็หวดไปครับ หลักๆอ่ะเอาตัวท่าน้ำอ่ะมายิงลูกแก้วมันให้แตกมันจะเร็วมาก นี่ผมตีให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวมันมีอีก skill หนึ่งอ่ะมันจะเสก ให้หมุนนะฮะ เสกคล้ายๆดอกไม้ขึ้นมาครับเอาบาบาร่ายิงได้นะ หมุนอีกแล้วเหรอเอ้ยอุ้ยโอ้เบิ้ลโดนเบิ้ล โอ้จะมีตัวลบ บาบล่ามันเต็มเลยเมื่อกี้
ミュージックスタート。
เสกไม่เสกฟ้าดอกไม้ จิ้มพื้นอย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้มันติดตามนะครับ วิ่งหลบไป วิ่งเฉยนะครับเนี่ยผมไม่ได้สไลด์นะ ลูกแก้วเสกลูกแก้วนะครับ ยิงลูกแก้วไป
やよっえい
นี่หลบหน่อยก็ได้ครับแรงนะ กระโดดอ่ะนี่ลูกแก้วไอ้บอดดอกไม้ แล้วยิงไปนะครับ
と
แรงครับ หมดแล้วครับ skill มีแค่นี้นะ
えいや。
หรือเอาบาบาร่าใส่ของ ไอ้นี่ก็ได้นะครับ ใส่ของโจมตีอ่ะให้แรงๆอ่ะ มายิงบู๊มันเลย <laughs> มีแค่นั้นนะครับ skill สำหรับเจ้าดอกไม้ไฟ ก็ยังไงก็ลองดูนะ เพื่อเป็นแนวทางในการหลบ skill จะได้เห็นก่อนที่มันจะไอ้ที่จะมาลงกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย